สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ ตื่นเต้นดีครับวันนี้ก็น้องเขาก็มาดีครับ
อืม
ครับ
พอใจกับฟอร์มตัวเองไหมเอ่ยวันนี้
ครับ
พอใจกับฟอร์มของตัวเองไหมวันนี้หรือว่า
ไม่ ไม่ครับเพราะยังดูอืดๆไปหน่อยครับอืดๆไปหน่อยครับ
อายุของเราอายุเท่าไหร่36ไหมครับ
36ครับ
เรามีเคล็ดลับฟิตซ้อมยังไงครับถึง
ก็
ขนาดนี้
พยายามตั้งใจให้มากกว่าน้องๆเขาครับเพราะเราด้วยอายุเราเยอะแล้วครับ
อืม
พยายามมุ่งมั่นให้มากกว่าน้อง
ถือว่าอายุนี่เป็นอุปสรรคของคนที่ซ้อมมวยไหมครับที่จะชกบนเวที
ไม่นะครับอยู่ที่เราตั้งใจและดูแลสุขภาพของเราเอง
ครับแล้วเห็นยกตอนยกสามครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาเดิน
ยกสามเป็นจังหวะผมลื่นตรงมุมน้องเขาแล้วน้องเขาเตะตามน้ำมาพอดีจังหวะนั้นลูกนั้นก็ตกใจเหมือนกันครับนึกว่าเกมพลิกแล้วครับนึกว่าเกมเปลี่ยนครับ
ครับผม มา
สีหน้าของเราตอนที่เขาประกาศผลมาเหมือนเราไม่ค่อย มั่นใจหรือยังไงครับ ตอนที่
ไม่ใช่ไม่มั่นใจครับแต่ไม่พอใจฟอร์มการชกของตัวเองครับ
อืม
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
เหมือนน้อง
โอเควันนี้ก็ทำได้แล้วครับชนะ
ครับผม
จะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณพ่อแม่แล้วท่านผู้การประจวบพี่โจท่านสจเปียกไทยอาจารย์สมพร แล้วพี่ๆน้องๆทุกคนที่คอยติดตามคอยเชียร์ให้กำลังใจผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ